ต้องเดี๋ยวแม่ไปดูที่ดักปลาก่อนนะ ปลาเข้าเปล่า เป็นทางน้ำไหลอะ เอาสุ่มไก่มาดัก ปลาดูดิจะมีปลาเข้าไหม เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ยตรงปลาช่อนตัวเบลิ่มเลย อุ้ย เนี่ย อุ้ย อุ้ย